โอเคทุกคน นี่ก็จะเป็นการที่เราจะมากินอาหารด้วย คืออาหารหลังที่เราไปกักตัวอยู่ที่โรงแรมมา ซึ่งเป็นเวลายาวนานมากทุกคน วันนี้นะคะ เราก็ได้เลิกงามยามดีโดยการที่อยากกินส้มตำเว้ย ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรบ้าง เราก็ใส่ถ้วยไป โอเคทุกคนตอนนี้ นี่เว้ยนี่คืออาหารเว้ย ทุกคนเราจะกินเลยนะคะ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลง ดูดิกุ้งอ่ะ คืออยากกินส้มตำอะไรอย่างงี้มานานแล้วอ่ะ อืม คือทุกคนเห็นปะ ไม่เป็นไร ทำเป็นขนมจีนด้วย ส้มตำแซ่บมาก ทุกคนก็อาจจะไม่เห็นนะเว้ยว่าแบบกินอะไรอ่ะ ว้าวขนมจีน ทำไงให้เห็นอะ คิดแป๊บ ไม่ก้อนไม่ก้อนไม่ก้อน มันก็ไม่เห็นอยู่ดีทุกคน ทำไงอะ อันนี้เป็นไอ้นี่นะคะทุกคนปลาหมึก เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาย่างปลาหมึกกินกันนะทุกคนดูดิ คือตัวมันใหญ่มากอะ อันนี้ตัวประมาณเจ็ดสิบบาท อืม เริ่มกินส้มตำกัน คือหน้าเป็นผื่นเป็นหมดเลยนะเพราะว่าเราแพ้อะไรไม่รู้นะ แต่ที่นู่นอะ ในส้มตำ เราใส่ไปในนี้นะทุกคน ขออนุญาตใช้มือนะคะเอ้ยใช้ช้อนดีกว่า อืม อยากกินมานานแล้วว่า บอกเขาว่าป้าพริกสามเม็ดนะ มันเริ่มมีไข่เยอะมาด้วย อืม รสชาติคือดีมาก ใช้มือแหละ อันนี้เป็นปลาหมึกสดนะคะคน เราไปใส่กับ ชื่อโซดาให้มันกรอบๆแบบ อืมความน่าเป็นศูนย์ทุกคน อร่อย บักแตง อืม ทุกคนชอบกินตำอะไรกันคะ กุ้งอะ ไม่ค่อยชอบกินเผ็ดนะจีก็เลยไม่กินจัด อืม แต่ก็เผ็ดอยู่นะ ใช้มือนะขออนุญาตอ่ะ อืม อืมสั่น เออ กระดิ่งกันจะไปหมด อืม เริ่มเผ็ด กุ้งเน้นๆทุกคน อืม โค้สามสิบเลยทุกคน กุ้งเติมอะ คือมันดีมาก กินกิน ตั้งแต่กินมายังไม่รู้สึกเปรี้ยวเลยนะเพราะว่ายังไม่รู้สึกเปรี้ยว แต่พวกหวานพวกอะไรเงี้ย ได้แบบเอาท่าหมดแล้ว พวกเค็ม เค็มไม่ได้ก่อนเลย พวกเปรี้ยวอะไรเงี้ย ยังไม่รู้รสชาติเลย ไข่เยอะมะ เอาข้าวปุ้นอีก อืม เอาสักครึ่งนึง แล้วเหมือนรายการอีสานพาสวบเลยทุกคน ดูกุ้งดิ อืม สีมันอาจจะไม่เผ็ดนะทุกคน แต่บางคนไม่กินเผ็ดไง ไม่เผ็ด อืม หน้าเป็นผื่นเลยอะ คล้ายๆก็ว่าแบบเราอาบน้ำอุ่นอะ น้ำร้อนอะ ในโรงแรมที่เขาไปกักตัวใช่ปะ มันเหมือนกินหน้าเข้าไปเลยมันร้อน หรือว่าเกี่ยวกับว่าเรา ไม่ทำอะไรปะวะไม่เกี่ยวหรอก อืม คิดว่าจะไม่อิ่มๆมันนะ ดูจุ้งเลย ไม่กินในเนี้ยขอออกได้ปะ ไป อืม โอ้ดูกุ้งทุกคน ตัวยาวยาวจริงนะ อืม หิวก็ไปหาซื้อทุกคน สามห้าบาทอร่อยได้ อันนี้เป็นไข่ทุกคน จริงๆอ่ะจะกินฟองเดียวแล้วแกะออกมามันไม่สวยอ่ะ ก็เลยแกะสองฟอง คลิปหน้านะ จะทำอะไรนะติดตามด้วย คือช่วงนี้อยากกินอะไรเปรี้ยวๆอ่ะ อยากรู้รสชาติเปรี้ยวอะ คือมันไม่รู้ไง ก็เลยอยากรู้ว่า จริงๆเป็นคนกินเปรี้ยวมากเลย หรือว่า ฟ้าเขาประทานมาว่าไม่ต้องกินเปรี้ยวแล้ว แบบว่ากินข้าวต้ม กินอะไรเงี้ยก็ต้องเปรี้ยวตลอด เหมือนกินข้าวบูดเลย แบบกินอาหารเปรี้ยวอะ แต่มันเป็นเปรี้ยวที่อร่อยอะทุกคนเข้าใจปะ อืม สีไม่เผ็ดนะ คนไม่กินเผ็ดน่าจะชอบ อืม เริ่มเผ็ดแล้วอะ เหลือไม่เยอะ หมึก อืม โดนพริกโดดเข้าไปอะ <coughs> ฮ่าเผ็ด สุขใดเท่าวะจะเท่าสิ่งที่เราอยากกิน แบบมานั่งกินสิ่งที่เราอยากกินอะ มันดีนะทุกคน หืมกรอบๆเลยอะ เนี่ย ที่สุดอะ บอกว่าเป็นอะไรที่ฟินมาก ขับรถไปชั่วโมง หาส้มตำร้านเดียว ปกติจะมีร้านประจำอะ เขาไม่เปิด เขาเปิดแต่เพื่อแบบขายพวก น้ำตกหมู ทุกคนว่าสามสิบบาทจะเป็นปูจืดหรือปูเค็ม ลอง เย็ดแค่ปูเค็ม ปูเค็ม อือหือ เดี๋ยว หมุนตาย อืม เป็นเรื่องกินขนมจีนเยอะมากคน เกือบครึ่งหนึ่งของอันน่ะ เนี่ย ครึ่ง เกือบครึ่ง เกือบครึ่ง ไม่ถึงครึ่ง วันนี้เรามีความสุขมากทุกคน คือตอนที่แบบกักตัวเว้ย ก็จะดูช่องเนี้ย ช่องเนี้ย ช่องเนี้ย แล้วมัน แต่เขาเป็นคนที่แบบกินอะไรก็น่าอร่อย เข้าใจปะ อืม เขาน่า ทำนะทุกคนแบบเคยกินส้มตำเนี้ย เหมือนเรากินข้าว ตักกินตักกินเลยปะ ไม่มีหรอกเนาะ ส้มตำคือต้องเขี่ย อ่ะติด ส้มตำคือเราต้องเขี่ยสิ่งที่เราไม่กินนะเว้ย ที่มันใส่มาอยู่แล้วอะ เช่นแบบ กระเทียม พริก อะไรเงี้ย ปูเค็มๆเงี้ย แล้วก็ไม่กินถูกปะ เนี่ย แล้วก็ทิ้ง อุ้ย กบร้อง ไม่มีใครคงแบบว่าไม่มีใครแบบตักกินตักกินเหมือนข้าวหรอกเนาะถูกปะ ทุกคนว่าไง นี่เป็นคนหนึ่งเว้ย ที่ไม่ตักกินตักกินอะ เพราะมันมีบางอย่างที่เราไม่ชอบแล้วแบบ เราเลี่ยงได้ที่จะไม่กินอะเข้าใจปะ แล้วก็สมควรตักออก เช่นตอนนี้ เรากำลังตักปูเค็มๆออกอยู่ อยาก คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรทุกคน ลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวจะลองมานั่งกินให้ดูนะ เผ็ด อิ่มด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย แล้วอยากให้กินอะไรก็พูดมา แล้วก็คอมเมนต์มา เดี๋ยวจะทำให้ ตอนเนี้ยไปละ บาย